ใช่
โย
ใช่
โย
อุดหู ผู้จุดได้ โอ้โห ดังขนาดนี้ตื่นกันทั้งโรงแรมอะ เกรงใจเอียปีหน้าผมไม่เอามาแล้วครับ มันดังจัดไป เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
นะ บอกพลุจุดได้เลย
จุดแล้ว
จุดตอนไหน
เมื่อกี้นี่ไง
มันดังไง
ดังครบตรง โอ้ยสัตว์ยืนรอในครัวดังที่แบบคงเคงคงเคงคงเคงล้างจานที่อะไรกันไม่รู้เต็มไปหมดเลย
นะเอางี้ดีกว่าวัยรุ่นก็มีเราเล่นเอาใจวัยรุ่นบ้าง
ฮะ
เพลงวัยรุ่นวัยรุ่นรู้จักบ้างไหม
รุ่นนี้ต้องพี่ป้า
เฮ้ยนี่พ่อผมชอบพ่อตาชอบเลย
อ๋อนี่ประธานนั่งด้วยกันเหมือนกัน3 ชั่วโมงแกไม่ยิ้มแล้วก็ไม่พูดด้วย กูนึกว่านั่งกับสิงโตหิน หน้านิ่งมาก มีหน้าอายุพ่อต้องขึ้นไปพ่อเป็นคนไม่พูด เดี๋ยวพี่ป้างหายไปไหนแล้ว
ร้องได้ไหม
คนมีเสน่ห์
จัดมาคนมีเสน่ห์
คนจนอย่างพี่ไม่มีเงินเป็นอำนาจ จะไม่สามารถบังคับคนมีเสน่ห์ ที่ผายแล้วกูร้องไปยังไงวะน่ะ
มองหน้าเมียสิมองหน้าเมียสินะ มันใช่ไหมเนี่ย
วันนี้กระเด้าคิ้วลบไปเลย
มันใช่ไหมคนมีเสน่ห์ไปฟังที่ไหนมา
ในบลูทูธ